คุณผู้ชมคะวันนี้ 1 ทุ่ม 39 นาทีต้องบอกว่าเป็นฤกษ์ดีนะคะของการบวงสรวงพระตรีมูรติ แล้วก็ไปขอพรความรักกัน ต้องบอกว่าภาพที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้เขาบอกว่าคนมีคู่ไม่รู้หรอก
อืม อ๋อคนโสดถึงมา
ถึงต้องด้านถูกต้องค่ะ ไปนั่งกันถึงที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์ไปทำพิธีกันเขาบอกว่าเป็นการขอพรในเรื่องของความรัก
<chuckles> ครับ
วันนี้คนแน่นเอียดเลย
อืม
นี่คือบนสกายวอล์กก็ยังคนแน่นเลยนะคะ
ครับ
บรรยากาศวันนี้อย่างที่บอกว่าฤกษ์ดีเขานัดแนะกันเลย 1 ทุ่ม 39 นาทีต้องเตรียมของมาไหว้ด้วยนะคะ ต้องเป็นของสีแดงๆ อย่างเช่นดอกกุหลาบน้ำแดง หรือผลไม้อย่างแอปเปิลแบบนี้ก็มากันเต็มแบบนี้
อืม
แต่ว่าเรื่องของการจัดสรรพื้นที่
ครับ
เป็นไปอย่างระเบียบนะคะ แล้วก็เว้นระยะห่างกันด้วย ขนาดพื้นที่ที่นั่งเนี่ยเขายังทำเป็นรูปหัวใจเลยนะคุณป๋อง
อ๋อ อ้าวเหรอครับขนาดนั้นเลย
คือแบ่งโซนกันเลยว่านั่งกันแบบนี้แบบนี้นี่ใส่เสื้อสีแดงกันมาด้วยตรุษจีนด้วยแล้วก็วาเลนไทน์ด้วย
อืม
หลายคนตั้งใจมาขอพรในเรื่องของความรักค่ะ บอกว่าเป็นฤกษ์ดี 1 ทุ่ม 39 นาที พระตรีมูรติเนี่ยคือจะมาสถิตที่แห่งนี้ แล้วก็ให้ขอพรจะประสบแล้วก็มีความสำเร็จในเรื่องของความรักด้วย
อ๋อ ครับ
คนก็เลยมาแน่นเอียดกันแบบนี้เลยนะคะ นี่ก็คืออยู่ที่หน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์เขาบอกว่าฤกษ์ดีที่สุดเนี่ยก็คือวันพฤหัสบดีจะมี 2 ช่วงด้วยคือ
อืม
9 โมงครึ่งแล้วก็ 3 ทุ่มครึ่ง
อืม
บรรยากาศก็เห็นว่าคึกคักกันเลยทีเดียวค่ะคุณปองแอบไปมาหรือเปล่าคะเมื่อวานนี้
ครับ ไม่ได้ไปแล้วจริงๆมีคนบอกผมนะว่าเคล็ดลับที่จะไหว้หาคู่แล้วได้แฟนจริงๆเนี่ยต้องอย่าก้มหน้าไหว้ต้องเงยหน้าไหว้
ค่ะ โอ
คือถ้าก้มหน้าก้มตาอย่างเดียวเนี่ยคุณจะไม่เจอแต่คุณจะต้องเงยหน้าดูคนข้างๆครับเพราะทุกคนที่มารอบๆตัวคุณคือคนโสดและคนต้องการมีแฟนหมดเลย
้ ไม่ได้ใช่ไหม ค่ะ ก็มีโอกาสสูงสิ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณหากันระหว่างเนี้ยเจอคนโสดด้วยกันเนี่ยมีโอกาสเจอมากกว่าการก้มหน้าก้มตาสวดครับ
โอ้น่าสนใจเหมือนกันอาจจะเป็นอีกหนึ่งวิธีแนะนำกันด้วยนะคะ
<chuckles> แบบนี้ ครับเดี๋ยว
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากนิว18 กันนะคะ